สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี มื้อนี้เป็นวันที่หกเด้อค่ะ วันนี้เป็นวันที่หกเนาะลาวสามัคคีจะมีกันทุกวัน แล้วเมื่อคืนนี่ก็ของซองสุวรรณแล้วก็ของช่อเชษชัย เข้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับคันผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองเฮามาไปลาวสามัคคีกัน ถ้าใครเจ็บหนักไปพักที่ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้กับเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเฮ้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดังกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวสามัคคี เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีมื้อคืนเนาะ แตก แตกค่ะแตก ของซองสุวรรณเข้าตรงๆหนึ่งเจ็ดแบบไม่ต้องกลับ หนึ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเน้นให้แค่สองหาง แต่อย่าลืมว่ามีแค่สี่หาง มีแค่สี่หางเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปบ่ยากเด้อลาวสามัคคีเข้าไปตรงๆ หนึ่งเจ็ด แบบไม่ต้องกลับ เพราะว่าลาวสามัคคีออก เจ็ดหกห้า บนค่ะ ล่างออกหนึ่งเจ็ด ผู้ใดใดผู้ใดตามเพิ่นบ่คันบ่ได้บ่ตามเฮามาไปใหม่ เพราะว่าลาวสามัคคีมีทุกวันคืนนี้สองทุ่มครึ่ง อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง สายขยันไปลาวสามัคคีเด้อบาดนี้บ่ได้ไปแต่ฮานอยเด้ ฮานอยก็มีซุมื้อบาดนี้ ลาวสามัคคีก็มีทุกทุกมื้อบาดนี้เอาจัดไป บ่ต้องว่างละเฮามี เวเอ่อเวลาเฮามาใส่กับตรงนี้เหมือนเฮาบ่ต้องไปทางใดดอกเวลาเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาผู้ใดสิไปกับซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอสายขยันไป ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ซองสุวรรณให้มารูดแปดกับศูนย์ สองตัวสี่หาง แปดหนึ่ง แปดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ตัวกันก็จะมีแปดสาม ศูนย์สาม สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สาม อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง สองตัวเน้น ที่ แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามตัวเน้นที่ แปดศูนย์หนึ่ง อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของส่องสุวรรณมื้อนี้เพิ่นเน้นแปดตัวเม็ดเดียวเด้อตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะ อ่ะจับตามองสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ว่าซองสุวรรณจะเดินต่อไหมเนาะ เดินดีได้พ่อแม่พี่น้อง อันลาวสามัคคี แต่ว่า เบิ่งประวัติบ่ได้หลายคนเพราะว่าสรุปเที่ยเดียว จับตามองว่าของไผเดินดีเท่านั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของชอเชษชัยได้ไป หกห้าเข้าตัวกัน แต่เข้าเต็มๆแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาจับตามอง จับตามองวันนี้ว่าของชอเชษชัย จะไปลาวสามัคคีอีกบ่ ชอเชษชัยให้มาวันนี้ รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับเก้าสองตัว สี่หาง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ตัวกันก็จะเป็นเจ็ดสองเม็ดเดียวตัวกันเนาะสามตัวสามหาง เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าหนึ่ง สองตัวเน้นสองหางเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สามตัวเน้นสองหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัย แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของมาดาม ต่อไปเป็นของมาดามของมาดามไห่เนาะ ของมาดามวิ่งบนล่างรูดเพราะว่าของมาดามเข้าไปที่เจ็ดเนาะ เข้าไปที่เจ็ด ทั้งบนและล่าง วิ่งบนล่างรูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์สามศูนย์สี่ สองสามสองสี่ เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางศูนย์สองสามศูนย์สองสี่ศูนย์ สองสอง สองตัวเน้นสามหางศูนย์สามศูนย์สี่ สองสี่ สามตัวเน้นหางเดียวศูนย์สองสี่เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เด้อมือนี้พ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีเนาะ เดี๋ยวลาวพัฒนาเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเดี๋ยวลงให้นะคะของมาดามเข้าไป ตัวเน้นตัวจอเนาะอ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ได้ไป ตัวรูดเนาะค่ะ ได้ไปที่ห้านะคะ ก็ลาวออกหกห้าเนาะ บนของเพิ่นเข้าไปตัววิ่งตัวรูดวันนี้ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีหกกับแปด สองตัว สองตัวสี่หางหกเก้าหกศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัว สามหาง หกแปดเก้าหกแปดศูนย์หกหกแปด สองตัวเน้นสามหาง หกเก้าหกศูนย์ แปดเก้า นะคะสามตัวเน้นนะคะโอ้สองตัวเน้นสามหางสามตัวเน้นหางเดียวหกแปดเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เสียนนมเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ลับนางฟ้าเนาะเลขลับนางฟ้าก็ได้ไปที่หาเนาะ จับคู่ให้ จับคู่ให้หาเจ็ดออก หาหกเนาะพ่อแม่พี่น้องเฉียดเฉียดอ่ะ มื่อนี้ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับเจ็ด สองตัวสี่หางห้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวกันก็จะเป็นห้าเจ็ดเด้อค่ะสองตัวสามตัวสามหางห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดห้า สองตัวเน้นสองหางห้าแปด เจ็ดแปดสามตัวเน้นสองหางห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ด ห้านะคะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าขอบคุณขอบคุณเด้อเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆอ่ะไปต่อเป็นของเลขล็อกจิกลาวสามัคคีบ่ผ่านเนาะแต่ว่าลาวพัฒนาของเพิ่นผ่านเด้อสองงวดติดนะคะ ล็อกจิกพารวย เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่แปดสี่เจ็ดก่อนพ่อแม่พี่น้องสี่เจ็ดสี่แปดหกเจ็ดหกแปด เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหาง สี่หกเจ็ดสี่หกแปด สี่สี่หกเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหาง สี่เจ็ดสี่แปดบุ้ยเบาคักเนาะสองตัวเน้นสองหางหกเจ็ดแล้วก็หกแปดโอ้ยตาแม่พ่อแม่พี่น้องเลย สสามตัวเน้นหางเดียวสี่หกเจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจเมนเนาะมาดามเจ้า คักหลายคักหลาย อ่ะต่อไปเป็นของ เลขมีที่มา เลขมีที่มา บ่ผ่านเนาะ มือนี้มือใหม่ไปใหม่ว่าสองทุ่มครึ่งคืนนี้ จะผ่านจะปังไหมเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งสี่หนึ่งห้า สามสี่สามห้า เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัว สามหางหนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามนะคะสองตัวเน้นสองหาง หนึ่งสี่สามห้า สามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสามห้าอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสอ อ่ะให้ได้ไปอันลาวสามัคคีกำลังว่าสิว่าสปปลาวนะ ให้ได้ไปสอเอ่อลาวสามัคคีกันสู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ